ฝันเห็นปลาหรือฝันว่าได้จับปลาคำทำนายได้บอกเอาไว้ว่าจะมีโชคลาภเกิดขึ้นมาในเวลาอันใกล้นี้ ถ้าหากใครฝันว่าเห็นปลาหรือได้จับปลามาเป็นจำนวนมาก ก็มักจะมีโชคลาภที่เป็นจำนวนมากตามมาด้วยเช่นกัน ความฝันเช่นนี้มักเป็นลางบอกเหตุที่ดี ถ้าหากฝันเห็นปลาหมอก็จะทำนายว่าโรคร้ายที่เป็นอยู่จะทุเลาลง หรืออาจจะหาทางรักษาให้หายขาดลงได้ แต่ถ้าหากฝันว่าได้เห็นปลาช่อน ก็มักจะมีโชคลาภในเรื่องทรัพย์สินเงินทองและของมีค่าในเร็วๆวัน หากได้ฝันเห็นบ่อปลา ทำนายว่าอาจจะมีเรื่องไม่ค่อยจะสู้ดีเกิดขึ้นมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงมากนัก สรุปได้ว่าการที่ได้ฝันเห็นปลาและฝันว่าได้จับปลานั้นย่อมหมายถึงการมีชีวิตที่สดใสขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานที่ทำอยู่ มักจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า จะได้รับความรักความอบอุ่นจากเพื่อนๆรอบข้าง สำหรับเรื่องการเสี่ยงโชค ควรยึดเลข 8 เอาไว้เป็นหลัก ซึ่งถือว่าเป็นเลขมงคลได้แก่ 89 82 84 และ 86 ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุข หากท่านมีความฝันที่รอคำทำนายครั้งใด ก็สามารถกดเข้ามารับฟังรับชมกันในช่องนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ยังไงก็อย่าลืมติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ